สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Buncha Pathita นะคะ วันนี้เราก็อาจจะได้เห็นหน้าค่าตากันนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็จะมาในเรื่องของลายไทยนะคะ ก็เราก็จะมาในเรื่องเหมือนเหมือนคราวที่แล้วที่เราค้างกันเอาไว้นะคะ ก็คือในเรื่องของประจำยามนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะเริ่มกันนะคะโดยตรงการเขียนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน แล้วก็เส้นทแยงมุมนะคะ ก็ก็ใช้เส้นทแยงมุมนะคะ ทั้ง แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากที่แบ่งครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะ มีอันนี้ก็แบ่งแบ่งแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันสลับไปมาเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ค่ะนี่ก็แบ่งสี่เหลี่ยมซ้อนกันสลับไปมา วันนี้เราก็จะมาเป็นแบบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือกลีบเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับพอเราได้สี่เหลี่ยมเรียบร้อยเป็นช่องๆแล้วทีนี้เราก็จะเขียนวงกลมนะคะ เราก็จะเขียนวงกลม เขียนวงกลมลงไปนะคะ ก็เราก็เขียนวงกลมซ้อนกันนะคะ เป็นแกนเป็นแกนกลางนะคะ ก็คือ เราก็เริ่มจากแกนกลางก่อน ก็สังเกตว่าในการเขียนแต่ละครั้งเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เพราะว่าเราใช้มือเขียนนะคะ แล้วก็อย่างเราไม่ได้ใช้บรรทัดด้วยเราใช้มือนะคะ ฝึกลีลามือนะคะ ก็ทีนี้นะคะเราก็เราก็จะ ดูให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราคือเราฝึกเราก็จะต้องรู้ว่าเออมันเท่ากันไหมซ้ายขวานะคะ ก็คอยเช็คนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยที่ห้ากลีบเนี่ยแบบก็ ก็คือเป็นความเข้าใจนะคะ อาจจะบางบางอาจารย์เนี่ยท่านอาจจะสวยแบบเป็นกลีบบัวสวยเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ครูเขียนตามความเข้าใจนะคะ ก็อาจจะ อาจจะดูไม่ไม่ไม่สวยไม่งามมากนักนะคะ แต่ว่าเอาไปใช้งานได้แน่นอนค่ะ คือถ้าทำตามขั้นตอนนี้จะได้ห้ากลีบที่ใกล้เคียงกันแน่นอนอ่ะทีนี้เราก็เราก็จะวางตำแหน่งของกลีบแล้วว่าเราจะมีกี่กลีบนะคะ ก็ดูว่าเราจะดูเราจะเช็คว่าเราจะใช้กี่กลีบหรือใช้จุดก็ได้นะคะ การเช็คของครูก็จะใช้จุด แล้วคราวนี้ครูก็จะวางตำแหน่งของกลีบเลยนะกลีบที่มั่นใจเลยก็คืออยู่ตรงแกนแกนกลางนะคะ อันนี้ก็คือเราแบ่ง กลีบที่อยู่ตรงแกนกลางก่อนเลย ค่ะใส่บักเรียบร้อยเลย ก็ นี่เราก็ใส่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ใส่ทั้งบนทั้งล่างเลย อันนี้เราก็จะต้องใส่กลีบต่อไปนะคะแล้วก็แบ่งก็ เช็คตำแหน่งว่าเออกลีบต่อไปตรงตำแหน่งไหนนะคะ ก็ร่างไว้ก่อนก็ได้นะคะร่างไว้เลย จริงๆมันจะควบคุมด้วยเส้นนะคะมันจะควบคุมด้วยเส้นแต่ละช่องก็คือถ้าเราเขียนตามคลิปเนี่ยที่ครูเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนได้เลยว่ามันจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นช่องไหนช่องไหนนะคะพอเราแบ่งเป็นช่องย่อยแล้วเนี่ยในสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องย่อยเนี่ยฝั่งละสี่ช่องนะคะมันจะมีช่องย่อยฝั่งละสี่ช่อง ก็คือในสี่ช่องเนี่ยมันจะมีเส้นกำหนดอีกทีหนึ่งเพราะว่าในแต่ละช่องเนี่ยเราจะใส่เส้นทแยงมุมอ่าทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเราจะได้กลีบประมาณไหนนะคะ อ่า ได้ออกมาแล้วนะคะเป็นกลีบเป็นทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็น หกกลีบเนาะอ่าก็ชัดเจนเลยว่าอันนี้ก็คือประจำยามแบบหกกลีบนะคะอ่าเป็นประจำยามหกกลีบ คราวที่แล้วเราสอนไปก็จะมีสี่กลีบนะคะแล้วก็จะมีห้ากลีบอ่านี่ก็จะเป็นหกกลีบแล้ว ก็ทำหน้าที่นะคะแล้วก็ย้ำในคลิปนี้อีกทีหนึ่งว่ามันทำหน้าที่เป็นดอกดอกลอยนะคะดอกลอยก็คือ คำว่าดอกลอยก็เหมือนกับลอยแบบดอกไม้ลอยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นตาของลายเป็นตัวเชื่อมต่อลายด้วยนะคะ อ่าคุณพูดเสียงดังนะคะเพียงจุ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 นะคะอันนี้จุจุอ่ะจุจุนะคะอยู่ในห้องนะคะหลายตัวเลยนะคะว่าจะจับไปปิ้งกินสักที อ่าไม่ได้นะคะเดี๋ยวติดเหลืองนะคะปิ้งกินไม่ได้นะคะ อ่าเราได้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นแบบหกกลีบอันนี้ก็จะเป็นแบบหกกลีบนะคะเป็นประจำยามแบบหกกลีบ นะคะอ่าแล้วก็มาต่อกัน อ่าก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็แบ่งนะคะเส้นทแยงมุมนะคะ อ่าแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งเห็นไหมคะว่าพอแบ่งครึ่งแล้วมันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะประมาณสี่ช่องเสร็จแล้วเราก็จะแบ่ง เหมือนใส่สี่เหลี่ยมเข้าไปอีกหรือว่าใส่เส้นทแยงมุมเข้าไปอีกก็ได้นะคะบางคนอาจจะใช้คำว่าใส่เส้นทแยงมุมเข้าไปอีก ค่ะมันก็จะได้เหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนสลับกันนะคะอยู่ในสี่เหลี่ยมอันหนึ่งแล้วก็สลับซ้อนไปเรื่อยๆ นะคะ การทำแบบนี้มันก็จะทำให้เราเขียนวงกลมเนี่ย เอ่อออกมาได้ค่อนข้างกลมมากขึ้นนะคะสำหรับแบบสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับคนที่ยังเขียนวงกลมไม่ไม่ไม่ถนัดก็สามารถที่จะช่วยให้มันอยู่ในอยู่ในช่องมีแบบเป็นช่องของมันได้ไม่ออกมาอ่าได้วงกลมนะคะแกนกลางเหมือนเดิมแล้วก็ความละเอียดของตัวตรงกลางลายเนี่ยเราแล้วแต่เราเลยเราอาจจะ เราอาจจะใส่เส้นซ้อนกันเยอะๆข้างในอีกก็ได้นะคะเพื่อเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นการฝึกเขียนลายแล้วก็ใส่ระดับหนึ่งนะคะพอเป็นความเข้าใจ อ่าทีนี้นะคะเราก็แบ่งอ่าแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมและตามเส้นนะคะให้มีความละเอียดนะคะเพราะว่าเราจะใส่กลีบแล้ว อันนี้จะเป็นในเรื่องของหกกลีบแล้วก็มาดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะอ่านี่ครูก็ครูก็จุดจากตรงกลางมาเลยนะคะเพื่อไม่ผิดพลาดนะคะอ่าเห็นไหมคะว่ามันจะ จุดแล้วก็ลากมาเลยอ่าแล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลยใส่กลีบที่ง่ายที่สุดอยู่ตรงแกนกลาง สำหรับประจำยามแบบนี้ง่ายเลยมันจะมีแกนกลางอยู่สามารถที่ปุ๊บขึ้นลายตรงกลางมาก่อนเลยขึ้นกลีบมาได้เลยนะคะจะไม่ยุ่งยากมันมันก็ตอนห้ากลีบเนี่ยบางทีก็อาจจะมีความยุ่งยากเพราะว่ามันจะไม่ มันจะต้องแบบแบ่งเอาเองด้วยนะคะ อ่าทีนี้เราก็ใส่ตรงกลางก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมีกลีบต่อไปนะเราก็ลากไปเลยตามเส้นนะคะก็เห็นได้ชัดว่า คราวที่แล้วที่ครูได้บอกไปว่าอ่ามันต้องมีหนึ่ง สอง สามแต่รอบนี้ไม่แล้วนะคะเราก็ดูตามช่องเลยเนาะ อ่าถ้าติดถ้าเขียนตามช่องของครูแล้วก็จะได้หน้าตาคล้ายๆกันเลย ทีนี้เราก็ใส่กลีบไปเลยนะคะต่อมาเลย ต้องแปลกแปลกใจนะคะห้องนี้มีเด็กเล็กๆอยู่นะคะ อืม ไม่ไม่ใช่ปิกาจูนะคะไม่ใช่ปิกาจูนะคะเด็กนะคะ อ่านี้เราก็จะเขียนไปนะคะกลีบ นี่ก็จะเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นเป็นหกกลีบนะคะในในนี้ก็คือจะเป็นหกกลีบนะ เป็นหกกลีบนะคะ เหมือนเดิมเลยเราก็ใส่หกกลีบไป ลากจากแกนกลางแล้วก็ ใส่กลีบไปได้เลย สำหรับบากเนี่ยก็คือฝึกนะคะฝึกฝึกบ่อยๆนะคะครูอาจจะยังบากไม่สวยอาจารย์ครูบางท่านก็อาจจะแบบบากได้สวยงามกว่านี้นะคะก็ยังมีเป๋บ้างนะคะแต่ว่า ตามภาษา อ่าแล้วก็ใส่ค่ะนี่แหละค่ะกลีบซ้อนนะคะอันนี้ชัดเจนเลยเพราะว่าเราดูเราดูมาจากสี่กลีบแล้วนะคะห้ากลีบแล้วอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเฉลยเลยก็คือหกกลีบแบบซ้อนนะคะ ก็คือมีการซ้อนกันอีกชั้นหนึ่งนะคะจริงๆแล้วถ้าครูเขียนเป็นสี่เป็นหกแล้วก็ซ้อนเลยก็ได้แต่ทีนี้ครูอยากให้แบบว่าคนที่เขียนไปพร้อมกับครูเนี่ยเขียนอีกรอบนึงเพื่อจะแบบมั่นใจเลยว่าอ่ะเราจะเขียนแบบประมาณนี้เราจะจำได้เลย นะคะ อ่านี่ก็เป็นหกกลีบซ้อนนะคะ ก็ความสวยงามก็ ก็ตามสภาพค่ะก็แล้วแต่ความสามารถของครูช่างแต่ละคนว่าเออเขาจะแบบเขียนประมาณไหนอย่างครูก็ประมาณทำความเข้าใจอาจจะอาจจะไม่งามมากนะคะ อ่าทีนี้ อ่าแบบหกกลีบซ้อนนะคะ อ้าวได้แล้วแบบหกกลีบซ้อนนะคะ อันนี้แบบหกกลีบซ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราก็เมื่อเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็มันก็ไม่มีอะไรยากนะคะเราก็สามารถที่แบบเราจะขึ้นมาเลยได้ นะคะ อย่างเวลาพอครูเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแค่แกนแกนกลางอย่างเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ แบบว่าไปได้เลยก็คือเราใส่กลีบเลย อันนี้ง่ายหกกลีบเนี่ยจะง่ายกว่าห้ากลีบตรงที่ว่าใส่กลีบได้จากแกนกลางได้เลย นะคะ แล้วก็แบ่งโดยใช้เส้นทแยงมุมทแยงมุมว่าแบ่งฟึบฟึบฟึบอ่าแบ่งแค่สองเส้นเองนะคะสรุปสรุปแล้วคือมันจะมีเส้นทั้งหมดเห็นไหมคะลากแกนกลางมาก็จะได้มองเห็นมาสองเส้น แล้วก็ลากแกนกลางอีกสองเส้นนะคะ ก็ใช้แค่ สี่เส้นนะคะ ก็จะได้กลีบแบบประจำยามแบบเอ่อหกกลีบนะคะ จะได้ประจำยามแบบหกกลีบ อ่ามันก็จะหกกลีบ แล้วก็อยากจะซ้อนก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในสี่เหลี่ยมแล้ว เราเขียนบ่อยแล้วนะคะ แต่ถ้าทำความเข้าใจแล้วเราควรจะเขียนแบบจากสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งจะง่ายนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราแม่นยำแล้วเราก็เขียนไปได้เลยหกกลีบนะคะ ใช้แก้แกนกลางนะคะ แกนกลางก็แค่เมื่อกี้ที่บอกไป อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ